อ้าว แม่จะกดดู กดให้ ใครไปกดเมื่อกี้ คอยกดเหรอ อะไรลูกได้ดู เอาวางไว้แล้วก็ดูด้วยกันเอาวางไว้ตรงนั้นน่ะแล้วก็ดูด้วยกันเร็ว เอาแม่ไม่ให้ดูนะ แข่งกันไปดูด้วยกันเนี่ย นั่น
ปิดเลยค่ะ
โน่ปิดเลย
ปิดเลยจ้า
ไม่ให้ดู
เอบีทำหม่ำมา
พอแล้ว
น่าจะนอนได้อยู่ ว้าว
ตาน้อยมา ใครร้องไห้อ่ะ ตาน้อยมาฟังใครร้องไห้แม่ไม่พาไปเซเว่นนะ แม่ไม่พาไปเซเว่นนะ ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง เครียดเลย
น้ำเอ้ยน้ำตา ไหนใครทำลูกใครทำโอ้เพชรเหรอลูกอ๋อ เพชรใครทำลูก
เพชรทำใครทำ
ใครทำลูก
ใครทำ
เหรอคะอุ้ยนี่อะไรแม่นี่อะไรแม่
ชุด
เหรอคะ
พี่จูน
ว้ายชุดพี่จูนเล่นน้ำนะเนี่ยพี่จูนเล่นน้ำมันหนูเลย เนี่ย ยิงพี่จูนเลย เอายิงพี่จูนเลยลูกเอาเช็ดน้ำตาให้หน่อยแม่เช็ดน้ำตาให้หนูหน่อย
ปืนมา
ยิงพี่จูนก่อนพี่จูนระวัง
ทำไงก่อน
ไป ไม่ยายยังตายังไม่แขนอู่ เดี๋ยวหนูจัดการเองแม่เดี๋ยวหนูจะเอาไปดู เอาไปดู แม่
แม่จ๋า
จ๋าจ๋า โอ้แม่จ๋าโอ้แม่จ๋าเช็ดน้ำตาหน่อยแม่โอ้ โอ้หนูอยู่อยากกับแม่อยู่อยากอยู่กับแม่ใช่ไหม อ๋ออยากอยู่กับแม่โอ้ทำยังไงดีนะแม่ทำไมมีมือ โอ้ดูทัศน์นะลูกนะไปเดินไปเดินไปยายพาไปดูนะ เดินไปนะคะเดินไปเลยค่ะ
ดูโทรทัศน์
จ้า เดินไปเลยค่ะเดินไป
ดูโทรทัศน์ไป เดี๋ยวไปดูกับพลอยนะ
นะ
ดูทีวีนะคะ
เดี๋ยวยายให้ยาย
ไปดูทีวีเดี๋ยวแม่แกะอันนี้ก่อนเดี๋ยวแม่ตามไป
แกะมือก่อน เออ
โอเคเดี๋ยวแม่แกะอันนี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวตามไปนะ
ปิดแล้วยายบีรีโมทอยู่ไหนนะ
ไม่นะ
ไปให้แม่หอมให้แม่กอดหน่อยนะหน่อยนึง เดี๋ยวทำให้ยายบีก่อนแม่บีรีโมทอยู่ไหน ยายบีจ๋ารีโมทอยู่ไหน บีบี
หม่ำนะ หนูจะหม่ำนะหนูจะนอนแล้วจ้า
รีโมทอยู่ไหนยายบี
จะนอนแล้วจ้ายาย
ยายบีจ๋ารีโมทอยู่ไหน ไม่เห็นเลยยายบีไม่เห็นรีโมทเลย ยายบีไม่เห็นรีโมทเลย